คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Monkey King กันนะเพื่อนๆ ก็เบส10พอนะ เดี๋ยวค่อยขยับ โอเคไปกันเลยฮะ นี่ก็เป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะฮะใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ทุนเท่านี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูจบเกมเราจะได้กันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกัน เงียบเลยนะเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆฮะ มาเล่นด้วยกันนะเพื่อนๆ โปรโมชั่นของทาง GG 789เขายังใช้ได้อยู่นะฮะ ยังไม่มีกำหนดนะ ใช้ได้ยาวๆนะฮะ สนใจก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ มาแล้วฮะ ลงไหม โอ้โห ไม่ลงนะเพื่อนๆ ไปต่อฮะ ลงไหมลงไหม โอเค มาแล้วนะฮะ8 สปินนะเพื่อน ไปเลยดีกว่าโอเค สวย ไปต่อฮะ ขอเน้นๆนะ8 สปินนี้ขอเน้นๆหน่อยนะ มาแล้วฮะ ไปต่อฮะสวย มาไหม ไม่มานะเพื่อนๆโอเคอยู่นะ สุดท้ายขอหนักๆนะ ไม่มานะเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่นะ200กว่าบาท ไปต่อฮะ ขยับเบ็ดก่อนนะเพื่อนๆ เราจะไต่ไปทีเรื่อยๆนะวันนี้ มาฮะ โอเค สวยฮะ อย่าลืมนั้นเพื่อน GG789 เขามีโปรโมชั่นนะ เติม 1,000 รับเพิ่มอีก 1,000 นะ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งเติม 100 รับเพิ่ม 3 เท่านะฮะ สนใจก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆ ผมแปะไว้ให้แล้วนะ เข้ามาเล่นด้วยกันนะเพื่อนๆ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา scatter ลงบ่อยไปนะ โอเคฮะ ไปต่อฮะ วันนี้มาเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆ เวลามีน้อยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยใส่หนักๆนะเพื่อนๆ โอเคฮะ 400 กว่าบาทได้อยู่ฮะ scatter ลงอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆ ลงไม่ว่าแต่ขอลงทีละ3ได้ไหม ลงทีละตัวผมจะแย่เอานะเพื่อนๆ ไปฮะ ไปกันต่อฮะ เนี่ยแบบเรียวๆเลยนะเพื่อนๆ บวกก็คือบวก โดนก็คือโดนเลยนะ ไม่มีมาหน้ามงหน้ามานะเพื่อนๆ ก็ตามที่เห็นกันเลยนะฮะ ย้อนกลับไปดูได้นะเพื่อนๆ ผมไม่เคยเอาคลิปที่บวกลงอย่างเดียวนะ ดวงใครดวงมันนะเพื่อน โอเคฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวทาง GG789 มีโปรโมชั่นอะไรอีกผมจะเอามาอัปเดตให้นะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ